สวัสดีครับ พระคำจากสวนสดใหม่ทุกวันก็พบกันเช่นเคยนะครับ ในอากาศที่ สดชื่นแจ่มใสในเช้านี้นะครับ ฝนก็เริ่มจางไป อากาศหนาวก็เริ่มเข้ามาแทนที่แล้วนะครับ ก็เย็นสบายในเช้านี้นะครับ แต่ไม่ว่าอากาศ วันเวลาจะเป็นอย่างไร พระคำของพระเจ้าก็สดใหม่ทุกวันนะครับ วันนี้ผมนำพระธรรมลูกา มาฝาก เพื่อจะเป็นพระพรกับทุกๆท่านนะครับ ในบทที่หนึ่งข้อหนึ่งถึงข้อที่สี่ก็เป็นคำนำ แต่มีเรื่องที่ต้องคิดก็คือว่า ในคำขึ้นต้นของพระธรรมลูกา ท่านนายแพทย์ลูกาได้ขึ้นต้นว่าท่านเทโอฟิลัสที่เคารพอย่างสูง ซึ่งเรื่องนี้ก็ทำให้นักวิชาการก็ ค้นคิดค้นคว้าค้นหากันว่า เทโอฟิลัสนั่นคือใครนะบางสายก็บอกว่า เขาเป็น เจ้านายชั้นสูงของโรมันคนหนึ่งนะ ที่สนิทสนมกับนายแพทย์ลูกา แล้วขณะเดียวกันบางสายก็บอกโอ้ไม่ใช่ เทโอฟิลัสเนี่ยเป็นอดีต เป็นอดีตมหาปุโรหิตของคนยิวเลยล่ะ ที่ถูกปลดออกในรัชสมัยของเฮโรด อากิปานะถ้าจำไม่ผิดนะครับ ดังนั้นเรื่องนี้เราอาจจะ ไม่ไม่ติดลม เพราะ น้ำพระทัยของพระเจ้าที่ดลใจให้นายแพทย์ลูกาได้เขียนพระธรรมลูกานั้นนะไม่ได้ให้มาเจาะลึกเรื่อง เทโอฟิลัสว่าเป็นผู้ใดแล้วก็จะมาถกมาเถียงกัน แต่น่าสนใจอย่างเดียวก็คือความหมายของคำว่าเทโอฟิลัส ก็หมายถึงสหายของพระเจ้า หรือคนที่รักพระเจ้า ดังนั้นคำว่าเทโอฟิลัสก็ใช้ได้ว่าพระเจ้าดลใจให้ท่านลูกาเขียนจดหมายฉบับนี้ถึงคนที่รักพระองค์หรือถึงคนที่ เป็นสหายของพระองค์ หรือเป็นคนที่กำลังศึกษากำลังสนใจเรื่องราวของพระองค์แสวงหาพระองค์นะครับ เพราะเราจะเห็นสิ่งที่นายแพทย์ลูกาได้ขึ้นต้นไว้บอกว่าท่านเองนะ ได้เห็นว่ามีหลายคนอุตส่าห์เรียบเรียงเรื่องราวเหล่านั้น ซึ่งสำเร็จแล้วในท่ามกลางเราทั้งหลาย ซึ่งเวลานั้นนะครับก็มีพระธรรมมาระโกพระธรรมมัทธิวเกิดขึ้นละ ท่านมัทธิวก็ได้บันทึกได้เขียนพระเจ้าดลใจให้ท่านเขียนสิ่งที่ท่านได้ยินกับหูว่าพระเยซูสอนยังไงได้เห็นกับตาว่าองค์พระเยซูคริสต์ได้ทำอะไรบ้าง ขณะเดียวกันลูกาก็ นำประมวลเรื่องเหล่านี้รวมทั้งมาระโกด้วย นะมาระโกก็ใกล้ชิดสนิทสนมกับท่านอัครทูตเปโตร ที่ได้เห็นด้วยตาตัวเองและก็เล่าถ่ายทอดให้กับท่านมาระโกได้บันทึกไว้ ลูกาก็ได้อ้างอิงว่าท่านได้ศึกษาเรื่องราวเหล่านี้ ดังนั้น ตามที่ ท่านได้ศึกษาแล้วก็ท่านได้วิเคราะห์ใคร่ครวญ อย่างรอบคอบแล้วเนี่ยเพราะในข้อที่สามท่านบอกว่าเหตุฉะนั้น เนื่องจากข้าพเจ้าเองได้สืบเสาะ ถ้วนทีตั้งแต่ต้นมา จึงเห็นดีด้วยที่จะเรียบเรียงเรื่องตามลำดับเพื่อประโยชน์แก่ท่าน เพื่อท่านจะได้รู้ความจริงอันเกี่ยวกับเรื่องราวเหล่านั้น ซึ่ง มีผู้แจ้งให้ ท่านทราบ ดังนั้นเราจะเห็นว่า ท่านลูกาได้ศึกษา เรื่องราว ของพระเยซูคริสต์นั้น แล้วก็นำมาคิดใคร่ครวญ ตรวจสอบ และก็มั่นใจแน่ใจว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้มันเป็นความจริง ในฐานะที่เป็นหมอนะ ก็เป็นคนละเอียดถี่ถ้วนรอบคอบนะครับ แล้วท่านก็ได้ยืนยันกับ เทโอฟิลัสว่า ให้ท่านมั่นใจว่าสิ่งที่ ข้าพเจ้า จะเขียน ถึงท่านนะ หรือที่ข้าพเจ้าจะบอกกับท่านในเรื่องของพระเยซูคริสต์นั้นมันเชื่อถือได้มันเป็นความจริงที่เชื่อถือได้ย้ำแบบนี้เลยนะ แล้วก็เพื่อให้ มีความเข้าใจอย่างชัดเจนขึ้นนะครับเพราะว่าทั้งมัทธิวทั้งมาระโกเนี่ยไม่ได้จัดเรียงลำดับตามเหตุการณ์ แต่นายแพทย์ลูกานั้นพระเจ้าดลใจให้ท่านได้ เรียบเรียง ข้อมูลเหตุการณ์ทั้งหลายตามลำดับเลยนะครับ เพื่อที่จะ มองเห็นภาพและเข้าใจง่าย ในนี้บอกว่าเพื่อท่านจะได้รู้ความจริงอันเกี่ยวกับเรื่องราวเหล่านั้นคือเรื่องราวของพระเยซูคริสต์ แท้จริงแล้วพื้นฐานของเทโอฟิลัสในนี้จาก สิ่งที่เราจับได้ในข้อความที่ ลูกาได้เขียนไว้ก็คือซึ่งมีผู้แจ้งให้ท่านทราบแล้วหมายถึง มีพื้นฐานเรื่อง ของพระเยซูบ้างแล้วนะ แต่เพื่อ ให้เกิดความมั่นใจไม่ต้องมาลังเลสงสัยเอ๊ะสิ่งที่ได้ยินมาสิ่งที่ฟังมานั้นมันเป็นความจริงไหม ลูกาก็จะย้ำนี่คือความจริงสิ่งที่ท่านรู้สิ่งที่เห็นนั่นคือความจริง ดังนั้น คำนำของพระธรรมลูกาในวันนี้เราก็ได้รับพระพร เราก็เป็นสหายของพระเจ้าเป็นที่รักของพระเจ้าแต่มีอะไรไหมเมื่อเราอ่านพระคำของพระเจ้าแล้วหรือเมื่อเราฟังพระคำจากสวนแล้วเราสงสัยเอ๊ะนี่มันจริงไม่จริง ดังนั้นพระธรรมลูกาก็ย้ำว่า สิ่งที่ท่านได้ยินได้ฟังตามพระคัมภีร์สิ่งที่บันทึกไว้ในพระคัมภีร์นั้นมันเป็นความจริงที่เชื่อถือได้ทุกประการเลย ดังนั้นเราขอบคุณพระเจ้าสำหรับคำนำ ของพระธรรมลูกาก็ทำให้เรารู้สึกอยากศึกษาพระพระคำลูกาด้วยกันต่อไปนะครับ ดังนั้นวันนี้ขอพระเจ้าทำงานในจิตใจของเราทั้งหลายที่เราจะฮึกเหิม แล้วก็สนใจใฝ่ใจในพระวจนะของพระเจ้าซึ่งเป็นความจริง และก็จะจริงอยู่ตลอดไปไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ วันนี้ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกๆท่านนะครับ สวัสดีครับ